ค่ะตอนนี้แม่น้อยจะเฮ็ดลาบเหนียวกุ้งนะคะ เริ่มต้นด้วยการเอากุ้งสดมาโขลกก่อนนะคะ โขลกไปเรื่อยๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ ใจร้อนมันจะไม่อร่อย โขลกไปเรื่อยๆค่อยๆเติมกุ้งไปนะคะ
อันนี้เป็นกุ้งกุ้ง
ลาบเหนียวกุ้งนะคะกุ้งทะเลนะ
กุ้งทะเล
กุ้งทะเล
คะ
จกได้เลย
จกเลยจกได้เลย
จกเลย
จกแล้ว
จิ้ม
คุยเลย
เดี๋ยวจะให้คุยแบบแซ่บๆเลยมาเนี่ย
อยู่กับบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินมาเที่ยวครับ
อีสานมาคุยเด้
ครับยังอยู่กับแม่ไหย่น้อยคนเดิมครับ แกกำลังจะทำสูตรเด็ดของแกนะครับเมนูนี้แกสงวนลิขสิทธิ์นะครับเพิ่งมาออกมั้งเคยมีหรือยังคลิปเนี้ย
โอ้ยทำไป88รอบแล้วค่ะ
อ๋อแต่ผมยังไม่เคยดูนะคลิปเนี้ย
จานเอาจานมาให้น้องเขาอีกจาน
ถือว่าเป็นโอกาสจังหวะมองผมมากเลยครับที่จะได้ชิม
ไม่ใช่น้อง จานหน่อยจาน
ลุงต่อลาบเหนียวไม่เอาเหรอคะ
ป้าเขา
แล้วไอ้คลิปมันเป็นเมนูที่ลุงเด่นโปรดนะครับไอ้ตำกุ้งก้อยกุ้งดิบๆลาบๆซ่าๆ
แต่ปกติเราก็จะใส่ปลาตองเฮ็ดแต่อันนี้ของเราใส่กุ้งสดเฮ็ดนะคะ
อ๋อ ครับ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 ผมถนัดเรื่องปลาตองปลาตองไก่
ลองดู
ค่ะ ลาบคล้ายๆกันค่ะแต่ว่าเขาจะใส่กุ้งแล้วมันจะค่อยๆเหนียวขึ้น
อืม
ตำไปเรื่อยๆนะคะช้าๆใจเย็นๆอยากกินของอร่อยต้องใจเย็นๆเราก็จะใส่รอบนี้รอบสุดท้ายแล้วก็จะโขลกให้เหนียวเลยนะจ๊ะ กุ้งแค่2 ขีดแต่ว่าลาบแล้วจะได้ตัวบักง่ายเลย แต่เสียดายแต่ว่ากุ้งเฮานะมันไปเลาะร่อนอยู่น้ำภูเขาอยู่หาบ้านพักอยู่ นี่นะคะเราก็จะตำไปเรื่อยๆนะคะ
มันมีสามีอยู่
นี่เห็นว่าเริ่มเหนียวละแล้วเริ่มจะยกสากไปขึ้นด้วยซ้ำ
สวัสดีครับชาวราษฎรครับ ครัวบ้านทุ่ง ครัวลุงเด่นบ้านทุ่งลุงเด่น กับแม่ไหย่น้อย เมนูนี้แม่ไหย่น้อยกำลัง
อืม
ทำฝีมือเต็มที่
นี่โกรธใครมาหรือเปล่าครับ
ขอบอก
โกรธโกรธโกรธมันตำอย่างนี้มันต้องตำแรงๆค่ะ
แม่ไหย่น้อยโกรธใครมาหรือเปล่าทำไมอย่างนี้ผมก็เสียวเสียว
โกรธสามีอยู่บ้าน
ขอบอกนะครับ
เขาบอกว่าดูนะไอ้ดูนางให้ดูแม่เห็นไหม
มาจากสวีเดนนะครับ แม่ใหญ่น้อยนี่
ดูนางให้ดูแม่การตำน้ำพริกกันนะฟังเสียงดูครับ
ไม่เคยทำกับข้าวให้ใครกินขนาดนี้ มีดอนฟูดอน รอครัวลุงเด่น
เราทำรอชีวิตคนบ้านทุ่งด้วยนะ
ครัวบ้านทุ่งลุงเด่น ชีวิต
ถ้าไม่มานี่ผิดหวังอย่างแรงนะชีวิตคนบ้านทุ่งเนี่ย
ชีวิต ชีวิต
เขาบอกดูนางให้
เห็นบ่แม่มันจะเริ่มเหนียวขึ้นเห็นบ่
ดูแม่ใช่ไหมฟังเสียง
มันจะเริ่มฟู
จากครก
เนี่ยเห็นบ่มันเริ่มฟูเดี๋ยวเขาใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้วบ่ได้แค่นี้เด้มันจะหลายกว่านี้
ถ้าเราแบบว่าเรา ขี้ข้านบดเนี่ยเราใส่เครื่องปั้นเนี่ยมันจะบ่ได้บ่
บ่ได้ค่ะคนละรสชาติ
คนละชาติบ่อื
คนละเนื้อเลย แตกต่างโดยสิ้นเชิงเลยค่ะสำหรับถ้าใส่เครื่องปั่นบ่แนะนำบ่แซ่บนะคะคนละอย่างแล้วก็บ่ฟูบ่เหนียวพอ
ม เออ
มันต้องตำอย่างเดียวเท่านั้นที่จะช่วยได้ ถามว่าบ่จำเป็นต้องใส่ครกหินก็ได้ใส่เป็นครกบานเฮาธรรมดานะคะเพราะว่ามีหน่อยอยู่เมืองนอกก็ใส่เป็นครกตำบักหุ่งบ้านเฮานะคะ
ว่าเนี่ย แล้วก็เป็นบริหารเนี่ยนะ
เห็นว่าเริ่มเหนียวละ เขาจะตำไปเรื่อยๆให้มันเนียนนะคะ
แก้ว พอ แก้ว
ว่าเพิ่นย้ายลง
ลองซิเมืองเพื่อสิถือใจอาจจะเป็นหนึ่งเมนูในครัวบ้านลุงเด่นในต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราตำให้เหนียวก่อนนะคะเดี๋ยวเราขอเวลาตำกุ้งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะนี่นะคะเป็นน้ำปลาแดกที่เราต้มใส่กระน้ำนะคะเป็นปลาแดกในครัวบ้านเฮานะคะพอได้กินปลาแดกแบบใดก็ใส่ลงไปเลยค่ะแล้วก็ผสมน้ำเปล่าแล้วก็ลงไปต้มให้มันเดือดแล้วก็ใส่รสดีหน่อยนึงแล้วก็ทิ้งน้ำปลาแดกนี่ให้มันเย็นนะคะน้ำปลาร้าต้องทิ้งให้เย็นถ้าคุณใส่น้ำร้อนลงไปในกุ้งมันจะทำให้กุ้งสุกแล้วจะไม่เป็นลาบเหนียวนะคะกุ้งจะไปทางใครทางมันนะคะนี่คือน้ำที่เย็นแล้วนะคะเราก็จะค่อยๆใส่นะคะใส่แล้วก็ค่อยๆตำไปเรื่อยๆให้มันฟูขึ้นไปเรื่อยๆเหนียวๆไปเรื่อยๆนะคะ
ไข่เฮ็ดกับเหมือน
มันลาบปลาตองค่ะ
ปลาตอง
เนี่ย ค่อยๆเฮ็ดนะคะอย่าเร่งรีบอย่ารีบร้อนเห็นไหมเวลาเขาใส่ลงไปแล้วมันจะกลายเป็นอีกเนื้อนึงเห็นไหม
ครับเดี๋ยวรอ
ขอบคุณไปใส่
ไม่ใหญ่น้อย
โอ้ยไปได้แล้ว
คนไปเรื่อยก่อนนะครับ
คนไปเรื่อยๆก่อนนะคะมันจะได้ขึ้นฟูนะคะ
จ้าจ้า มาเด็ดนะมา
อันนี้มันโคกมันเลยเนาะมันจะน้อยเนาะโคกต้องใส่โคกเลย
มาเฮ้ย
ของคุณไปใส่มันก็บ่ใส่หน้ากาก
ว่าจริงๆอยู่บ้านอยู่เมืองนอกก็ใส่โคกตำหุ้งธรรมดานี่แหละค่ะ
เลียแล้ว
ก็เพราะนี่มัน
เลียแล้ว
แต่ตัวนี้มันจะได้ไว ถ้าโคกหินแห้งแล้วไว
มันพอผมพยายามแยกกันมุดแปลงเลยพอมันพอ
นี่เขาก็เทจังซี่นะคะไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆเติมไปเรื่อยๆนะคะ
พูดยังกัน แล้ว สวีเดนอะไรมันยังน้อยจากสวีเดน
ลาบเหนียวติ
สวัสดีค่ะค่ะลาบเหนียวกุ้งค่ะ
กุ้งนะเป็นปลาตองนะ
ลาบเหนียวกุ้งสดนะคะ
แต่เราเนี่ยถนัดทาง
เราเราน้ำมันก่อน โซดามาด้วยนะเราอยู่หน้าบ้านก่อนเราโซดามาด้วยสับ
เราอยู่ข้างหน้า
เนี่ยไม่ได้ตำไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
กินโสมเลย
นี่ คือกุ้งเขาได้ที่แล้วนะคะเริ่มได้ที่แล้วนะจ๊ะเราก็จะเริ่มทำการปรุงนะคะปรุงห้องกับสิบ่มีอย่างละค่ะไม่ไงสู้นะคะผงนัวนะคะใส่ลงไปนะคะ
ร้อน
ขอพริกป่นนะคะพริกป่นก็ข้าวคั่ว
ร้อนร้อนร้อน
กินเลยบาดนี้กินกันลาบแซ่บบาดนี้
นี่
พริกป่นใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวมีหน่อยใส่
กินนี่
ใส่หลายเด้อมันสิ
พริกป่น
นี่นี่
นี่นะคะพริกป่นนะคะใส่ลงไปก่อนนะคะถ้าว่าเผ็ดก็ค่อยใส่ใหม่นะคะ
ได้กินของจริงแล้วหลังจากคอมเมนต์
ใส่ข้าวคั่วลงไปนะคะ
กินลาบใส่ไอ้นี่กันบ่ฮะ
คุณลุงเด่น
กินลาบใส่ตะเกียบเบิ่งได้มันบ่แม่นแนวใส่ตะเกียบไป
บ้านทุ่ง ได้กินของจริงแล้ว
โอ้นี่มันนั่นยืดยาว
กินลาบ
เลย
เราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ
คือพ่อแต่แม่คนเมียงฮอดแล้วเพิ่นก็มีแม่หนึ่งแม่สองผู้ใดก็มีแม่สามแม่สี่เพิ่นสุดท้ายฮอดแม่ห้าเพิ่น
เป็นลาบเหนียว
น่ากินบ่ลุงเด่น
มันต้องได้เรียนเด้
สุดยอด
กำลังเหนียว
กินลาบ
สุดยอด
เดี๋ยวเราจะเอาสากเราออกนะคะเดี๋ยวมันจะเอาเนื้อกุ้งเราไปเมิดนะคะ เพราะพี่น้องเขาจะได้ซิมกันแบบ
เดี๋ยว
อลังการนะคะ
เอาพริก ลงร้าน ผิดแล้ว
สูตรของการเฮ็ดลาบ
เดี๋ยวพี่ไป
เหนียวของกุ้งสดนะคะ
ที่นั่งท่านไหนจะเป็ด
เราจะไม่ใส่น้ำมะนาวถ้าหากกุ้งโดนน้ำมะนาวแล้วมันจะสุกมันจะไม่เหนียวมันจะแตกตัวทันทีนะคะ
ทำไมลาบปลาตองเขาใส่อ่ะ
ใส่มันเด้งเห็นบ่มันเป็นผุยๆ
ไอ้นี่มัน
อันนี้แม่ใหญ่น้อยกำลังทำอะไรครับ
ใส่บังหน้าบ่นี่
บ่ใส่ค่ะสูตรนี้บ่ใส่นะคะ
แม่ใหญ่น้อยทำอะไรครับ
ลาบเหนียวกุ้งสดค่ะ
ลาบเหนียวกุ้งสดครับ
ขอเกลือนิดนึงเพราะว่าสูตรนี้จะบ่ใส่สูตรนี้จะบ่ใส่น้ำปลานะคะมันจะขาว
คือ
แต่น้ำมะระน่ะเราใส่ได้ไหมได้เพราะเราต้มแล้วนะคะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ
จะบอกว่า แฟนเพจแม่ใหญ่น้อยอย่าอิจฉานอนฟูดันกับครัวบ้านเด่นนะไอ้คุณลุงทุ่งบ้านเด่นนะ
ครัวบ้านเด่นเนี่ย
คุณ
ครัวบ้านทุ่งลุงเด่น
ครัวบ้านทุ่งลุงเด่นนะครับ
ได้เป๊กของแม่ยายแล้วไปแล้วเนี่ย ส่วนผักนะคะส่วนผักของเราจะมีหอมแดงผักชีขาดไม่ได้เลยนะคะคือ
ครับผม
สาระแหน่กับ บ้านเฮาเขาเอิ้นหยังนะผักแพรวนะคะอยู่นี่ภาคเหนือเอิ้นหยังบ่รู้
สะระเนสะระเนคือผักหอมดวน
ผักแพรว
ผักแพรวผักไผ่
ผักไผ่
ผักไข่
หอมแดง
หอมแดง
ผักซี ใส่ลงไป
ผักจีเออผักชีผักป้อม
ว่า ผัก ผักหอมเปรย์ว่าใส่ว่า
ผักป้อม
ใส่
หอมเปรย์ใบ
ว่าใส่ค่ะว่าใส่ค่ะ
หอมใบเลื่อย
มันไปตัดความรสค้วามแสบนะคะ
โอ
อ๋อ
มันอร่อยกับผักแน่เลย
เนี่ยนะคะเราจะใช้
ก็
สากนิดนึงนะคะเพื่อให้ผักมันสยบนะคะ
เพื่อนๆใน YouTube นะครับที่เป็นแฟนเพจของแม่ใหญ่น้อยก็อย่าลืมติดตาม
หมู
คลิปของเรา3คน แล้วฝาก
นี่ค่ะเสร็จแล้วเขาจะให้ผักมันสลบเกินไปจะพอแสบ
คลิป
นะคะขอจานนะคุณยายจานสวย
จานจานให้อาจารย์นะ
นอน
เสร็จแล้วนะคะ
ขอฝากนอนอุดรแม่ใหญ่น้อย
อื
นี่
ม
แล้วก็ครัว
คือลาบเหนียวกุ้งสดของแม่ใหญ่น้อยนะคะ
เดี๋ยวลุงเด่นขอชิมกันนะครับขอชิมคนแรก
ได้เยอะอีหลีตัวละ
ลุงเด่นบ้านทุ่งครับ
นะครับเนี่ย
ขอพริกร้อยนะคะ
ก็
พริกสดอยู่ไหนคะเมื่อกี้
วันนี้ครับ
อ๋อ
เราจะตกแต่งหน้าตาเราอยู่ไหนคะพริกสดเราเมื่อกี้อ่ะใครซื้อมาเมื่อกี้อยู่ไหนคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ในกะกาเฮาก็มีแต่เด็กน่ะ
มาแม่นเมื่อกี้ไปเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป
อ๋อยังมาม่าบอก
ร้านเดี๋ยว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 ไอ้
ที่ได้มา
เอาว่าเป็นยังค่ะใส่กระซิบไปจะซีโรดนะคะ
ชิมเลยชิมเลยเดี๋ยว
แม่ใหญ่
เอาค่ะข้าวเหนียวปั้นมาเลยค่ะปั้นมาเลยนะคะเดี๋ยวเราจะดูกัน
หาจาน เอาข้าวเหนียวบ่เอาเดี๋ยวจะชิมอย่างนี้นะผมเด่นชิมด้วยครับ
มันต้องข้าวเหนียวตุ๋ยแล้วมันจะ
ข้าวเหนียวเด็ดปั้นข้าวเหนียวในครั้งแล้วนะ
เดี๋ยวจัดให้
เอาลุงเด่นชิมซิลาบเหนียวเราเป็นไง
แกทำแบบพิถีพิถันมากเลยนะเนี่ย คนจนแขนแกออกแล้ว
เอาไอ้เอา
ขอผมหน่อยครับ
มันสีว่าสีแล้ว
แม่ใหญ่
เดี๋ยวค่ะใจเย็นๆค่ะเอา
อ่า
นี่
ลาบเหนียว
อืม
ลาบเหนียวกุ้งสดนะคะ
เหนียวจนว่าบ่
อ่า
เหนียวจนว่าบ่ติดข้ามเขา
อ่า
แซ่บบ่
อร่อยอร่อย
เอาอีกซิลุงเด่นยังไม่ได้เห็นลุงเด่นชิมเลยไอ้ซิมเอา
เดี๋ยวผมต้องเอาหานิ้วนะต้องใส่
ต้วยลืดโลดต้วยลืดนี่แหละบ้านเฮาเขาจังว่าแซ่บ
หลายแซ่บอีหลีเลย
งานเดี๋ยวชิมให้ดูนะน้ำชิมกับข้าวครับ
เป็นไหน ข้าวบ่
เอาข้าวมา อันนี้คือว่าเป็นไอ้ปนไอ้ลาบ
สีสัน
ลาบเหนียวกุ้งสด
ลาบลาบลาบกุ้ง
ลาบเหนียวกุ้งสด
ผักมันต้องเยอะๆเนาะ
เดี๋ยวขอ
เอาไอ้เอาไอ้ถือเลยเอา
เพื่อความมั่นใจ
แล้วความมันจะอีกท่านึงเอาอีกท่านึง
เพื่อความ มั่นใจของความแซ่บ
อืม
เป็นไง
แม่ขอ
นี่นี่พี่
ยายมาสิเมนูเนี่ยลาบเหนียวกุ้งสดยายเอาข้าว
อีกสักเม็ดได้วะ
เมนูนี้เชฟไม่อยู่ครับเชฟไปต่อ
เหนียวปั้นข้าวเหนียวปั้น
ใจแล้วใช่ไหม
นะครับ
ติดใจแล้ว
โอ้ย
ติดใจถูกแล้วใช่ไหม
ซื้อได้
ลาบเหนียวกุ้งสดนะเอาพริกโรยหน่อยลุงเด่นเนี่ยนะเอาพริกวางหน่อยเร็วๆ
สดกับบ่สดแท้ดอกก็กระเทือนทั้งพวกมานี่ล่ะ
เอาสีแดงลงไปวางสีส้มๆไปวางหน่อยจะได้สวย
สวัสดีครับ
สดกับบ่สดแท้สิว่านุ่มกับบ่นุ่มสิเฒ่ากับบ่เฒ่าเพราะกระเทือนนี่ครับผู้ออกมา
เดี๋ยวครับระวัง
เป็นไหนยาย ข้าวบ่เอาว่าจากความเป็นจริง
ก็บ่เอาเด้อ
เอานี่กุ้งทะเลนะนี่มันกุ้งไอ้
ก็บ่แม่นว่าบ่ข้าวดอก
บ่ข้าวบ่ข้าว
แซ่บบ่เป็นยังไงท่านผู้ชม
จำสูตรจะเห็นเลยจะได้สูตรหลายอย่างเหรอ
บางคนอาจจะมันบ่คือก้อยกุ้งเนาะ
บ่ค่ะมันคนละอย่าง
แต่ละคลิปไม่เคยได้กินของ
อันนี้มันก้อยอันเป็นลาบเหนียวมันเป็นลาบเหนียว
ก้อยมันต้องมันมีรสชาติเปรี้ยวเนาะอันนี้มันลาบ
เอาซิมีจะคำดูเพื่อความแน่ใจ ซิไม่แน่คุยแน่เนี่ย
ผมอยากกินเลยตอนนี้ เพราะมันอร่อย
เอาให้เราคุยแน่เราถือปั่นเขาอยู่หั่นน่ะ
โอ้ยดอก
คุยคักๆเด้อ
ไม่อยากจะชิมแล้วอยากจะกินเลยอะไรมีแต่โอ้เมนูแต่ละ
แซ่บปะคะ
แซ่บค่ะ
ได้รักจากใจจ้า รักนะจุ๊บจุ๊บ
มันแนว